ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้เป็น vlog วันเกิดของเราวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ทำงานค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำงานข้ามวันเพื่อเป็นวันเกิดเรากันค่ะ จินจิน วันนี้เป็นวันที่หกนะคะ วันเกิดเราวันที่เจ็ดค่ะ ปีนี้เราจะกำลังอายุสิบเจ็ดแล้วค่ะทุกคน
นาทีเท่านั้นมันก็จะวันเกิดฉันแล้ว ป้า
ยาย พี่
บันทึกเป็น
คืนนี้นะคะก่อนจะวันเกิดสี่คนค่ะ
ไม่จบกับวัน
เจนเจน ห้าทุ่มสี่สิบนะคะทุกคนของเข้าด้วยนะคะทุกคน วอล์กนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เป็นวอล์กความทรงจำกระจุงกระจิ๋งสั้นๆกระนิดนึง นาทีระทึกค่ะทุกคน อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นฉันจะเป็นสาววัยสิบเจ็ดขวบจริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริง นู่นก็พี่เติมบุหรี่นะคะทุกคน จริง จ่าย
ยังไงกลับมา
กลับมา พี่สา ขอหน้าออกมา หนูมือสั่น จริงเรามีชมพูที่อาย ไอติม อันนี้ชอบมากมันอร่อยมากๆเลย ยุงกัดหน้า
เอาเปล่าเอาดี
แซ่บหลาย
เอาดีป้า
ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไม่ได้กินเดี๋ยวจะไม่อิ่มนะคะทุกคน
ของขวัญวันเกิดของบัวกันนะคะ จริงๆมันได้มานานแล้วนะ เออมันมีรองเท้าด้วยนะคะ ที่เพื่อนซื้อมาให้นั่นเอง ก็ไปเลือกกับเพื่อนนั่นแหละ ตอนแรกก็คือเกรงใจแล้วก็เพื่อนบอกรองเท้าก็ได้ ก็ได้รองเท้ามานะคะ เป็นของมูจิเดี๋ยวบัวเอาให้ดูนะ นี่เรามาเริ่มจากตรงนี้กันเดี๋ยวบัวขอกลับกล้องแป๊บนึงชนามอันนี้เป็นชิ้นแรกค่ะของปีนี้ที่ได้มาเป็นของพี่สุนะคะ เป็นแฟนพี่ชายเรา ก็นั่นแหละได้มานะคะ ก็น่ารักมากมันแบบเดือนเกิดแล้วก็เป็นวันที่นะ อันนี้เป็นน้ำหอมนะคะ ก็เป็นของเพื่อนให้ เป็นถุงมูจิ ซึ่งบัวยังเก็บถุงไว้ แล้วบัวก็แกะรองเท้าใช้เป็นที่เรียบร้อย คือแบบน้องน่ารักมาก เดี๋ยวบัวเอาให้ดู แท้ดามน่ารักมาก แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเย็นแหละบัวใส่ทุกวันเลย ของขวัญล่าสุดอีกชิ้นหนึ่งนะคะ คือเงินสามร้อยค่ะทุกคน ได้จากเพื่อนนะคะทุกคน เพื่อนโอนมาให้นั่นเองนะ คือถ้าใครมี Facebook นะคะ หรือว่า ไอ จี ก็จะเห็นบัวลงสตอรี่เยอะมากนะคะ สามารถไปอวยพรกันได้นะ หรือว่าจะอวยพรกันในคลิปนี้ก็ได้นะคะ นั่นเองเนาะ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่แบบ สิบเจ็ดแล้วเนาะ คลิปสั้นๆเลยทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดในช่องบัวแหละ ขอให้ตัวเองในปีนี้เป็นคนที่โตขึ้นมากกว่านี้ เป็นคนที่ ทำอะไรเราประสบความสำเร็จมากกว่านี้นั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะ อยากให้ตัวเองเป็นผู้ใหญ่ที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าปีนี้มันสิบเจ็ดแล้ว มันก็ใกล้ๆจะยี่สิบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากเป็นคนที่เจอคนดีๆเข้ามานะคะ ไม่ไม่ใช่เป็นหมายถึงความรักนะทุกคน หมายถึงแบบว่า คนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในอนาคตหรือว่าเป็นคนที่ กำลังจะเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้เป็นคนที่ดี ขอให้เราไม่เจออะไรร้ายๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคำอวยพรที่หลายๆคนแบบ อันนั้นมาดีกว่า คลิปนี้โบไม่อยากพูดเยอะโบอยากให้ดูเป็นโมเมนต์มากกว่าโบอยากเก็บ อันนี้ไว้เป็นโมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ แบบว่า บัวรู้สึกปลื้มปริ่มนะคะทุกคน <laughs> โอเค ไปดูกันเลย
I wish.
Happy, happy, happy birthday, happy, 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 my baby, happy, happy.
Happy today, happy happy today, happy today to you to you ให้มีรักอุ้มชูไปได้ซื้อดูเรื่องการเรื่องงานค่าจ้างค่าแรงให้ได้เป็นแพงกินดี
ปัญหาจะมีซานต้าคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน แล้วร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้งแล้วทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมา
Happy birthday, I'm so happy you were born. Baby, you're a star and I wish you many more. I just read.
วันนี้วันเกิดนิ้ง เอาครับอยาก ร้องไห้
ร้องไม่ร้อง